แล้วที่สำคัญ ผมจะบอก ผมจะบอกอะไรให้ ไอ้พวกข้างใคร ไอ้พวกข้างใครไอ้พวกสารเน นี่มึงอยู่เฉยๆนี่ยังไม่ได้ฉานะ เตี้ยเตี้ยเตรียมตัวนะเตี้ยนะ ไอ้เตี้ยสารเนเตรียมตัวรับหมาย นะไม่ได้ขู่แต่อย่างใดเตี้ยเตรียมตัวรับหมายนะเตี้ยนะเออ มึงบอกเพื่อนมึงบอกเพื่อนไอ้มุดฮีด้วยนะ ขอแรงๆ ขอแรงๆจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้หน่อย ก่อนที่มึงก่อนที่มึงจะโดนหมาย เออ ขอชุดใหญ่ไฟกระพริบพวกมึง แต่ละตัวนี่สารแน หมาเห่าไม่สุดเสียง พวกคุณเห็นไหมล่ะไอ้พวกสารแนแต่ละตัวเนี่ยอยู่ฝั่งพระเอกกับนางเอกหมาเห่าไม่สุดเสียงครับพี่น้อง อ้อยอ้อยอ้อยอยู่น่ะเออ พวกเห่าไม่สุดเสียงน่ะเอออ้อยอ้อยอ้อยอยู่น่ะ เพราะอะไรพวกหาเหวอะไรมึงเห่าแม่งก็โดนกระทืบ นี่ลองลองมึงมาเห่าเรื่องไอ้ซอบ้างสิ เออลองมาเห่าเรื่องไอ้ซอหน่อย เตี้ยทำไมไม่เห่าเรื่องไอ้ซอละเตี้ยเออแล้วทีนี้ไปหาเรื่องป้าใช่ไหมล่ะไปหาเรื่องป้าเพจทนายทนายประชาชนโอ้โหสารเน ผมถามตรงๆหน่อย นี่มึงเอา เอาขี้ขี้ยัดใส่สมองนี่มึงพูดออกมาขนาดนั้นนะฮะกูถามหน่อยดินะ มึงแดกหญ้าเป็นอาหารใช่ไหม ฮะสมองมึงเลยสั่งการเป็นอย่างนั้นน่ะ สารเน <laughs> สารเนไปด่าป้าเขาโอ้โห ผมถามเลยว่านี่ เอฟ ซี เขาทักมานี่ไอ้เตี้ยมันกล้าขนาดนั้นเลยผมบอกเลยไอ้เตี้ยแดกหญ้า เออไอ้เตี้ยแดกหญ้าเป็นอาหารถึงสารเนเห่าหอนเห่าหอนแม่งโอ้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเลยนะเออบักปึกบักคาบักซัว บักสารเน <laughs> เขาเรียกว่าปึกแป้นปีกอย่างงี้บ่เตี้ยมึงอ่ะเออ บักฮามึง มึงนี่ <laughs> มึงนี่สารเนไปเอ่ยชื่อนามสกุลนามปากกาเขาอีกโอ้โห นี่เขาเรียกว่าปึกแป้นปีก ได้ยินบ่หูมึงนั่นน่ะเออ นี่เขา เขาเสียเขาเสียค่าส่งเอกสารมาเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบกว่ายูโรเหรอเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะ พันสองพันเหรอเออ ประมาณนั่นแหละมึงก็รอมึงก็รอแล้วกัน อ่า ขึ้นหลังเสือขึ้นหลังเสือแล้วมึงอย่าโดดลงนะเว้ยโดดลงจากหลังเสือได้กูกระทืบกูกระทืบซ้ำนะเออ <laughs> อ้าวนี่ไอ้เตี้ยมึงเนี่ยเมื่อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไลฟ์สดไลฟ์สดแก้เขินเตี้ยนะพรุ่งนี้ไอ้เตี้ยไลฟ์สดแก้เขินนะเตี้ยนะเออไลฟ์ไลฟ์สดแก้เขินไปเรื่อยๆมึงไลฟ์สดแก้เขินไปเรื่อยมึงมีเรื่องอะไรมาขยี้มึงมึงว่ามามึงว่ามา เออ นี่ถามหน่อย <coughs> เอาตรงๆอันที่จริงแล้วเนี่ย นี่ผมถามหน่อยเถอะว่าคนที่ดูไลฟ์สดน้าแตอยู่เนี่ย มีใครรู้บ้างไหมว่า พญานาคที่อยู่ข้างบ้านพ่อพระเอกเขาเนี่ย สร้างไปหมดกี่ล้าน มีใครรู้ไหมล่ะ ผมถามหน่อยเถอะ เออ นี่เป็นคำถามจากชาวบ้านนะ ที่ฝากถามมา แต่ไม่ได้ฝากสดตีนะว่าให้กูฝากคำถาม นี่ <laughs> เป็นคำถามจากชาวบ้านที่ฝากมาถามว่า นี่พ่อพระเอกเอาพญานาคเนี่ยสร้างพญานาคเนี่ยหมดไปเท่าไหร่กูถามมึงหน่อย ฮะ ได้ยินบ่หูนะ ว้าวบ้องหูจักบาทได้เนี่ย นี่ผมถามหน่อยพญานาคที่สร้างอยู่ข้างบ้านของพ่อพ่อพระเอกเนี่ยสร้างไปหมดเท่าไหร่ ใช้ปูนกี่กระสอบ ใช้อิฐหินปูนทรายเท่าไหร่ นี่เทปูนลงไปข้างล่างเนี่ยหมดเท่าไหร่ แล้วจ้างช่างที่มาทำเนี่ยหมดเท่าไหร่ เออ นี่ผมถามหน่อยเถอะว่า เคยออกมาเจียระไนออกมาแจกแจงบ้างไหม ว่าตัวเองสร้างพญานาคเงินที่เปิดรับบริจาคจาก เอฟ ซี เนี่ย ใครบ้างล่ะกี่บาทกี่สตางค์ สร้างไปเท่าไหร่ เอามาเจียระไนหรือยัง ได้ยินบ่หูนะว้าวขันว้าวแล้ว ว้าย กกหูจากบาทได้เนี่ย ได้ยินบ่ล่ะ จะสร้างอะไรเงินของเขา นี่ออกมาพูดอยู่ปาปาว่ายังไง จะสร้างให้เสร็จสมบูรณ์ ตามที่โอ้โหมีนโยบายมาจาก เอฟ ซี บอกว่าจะสร้างให้เสร็จสมบูรณ์เป็นองค์โอ้โหนี่จะ ทาสีไม่สีทองก็สีเขียวแล้วเว้ย แม่นบ่ล่ะ อ่า นี่ผมถามหน่อยเถอะว่าสร้างไปเท่าไหร่ หมดไปเท่าไหร่ ใครเป็นคนจัดซื้อจัดจ้างใครเป็นกรรมการ ฮะ ผู้ไหนเป็นกรรมการ ถามเนี่ย นี่มาสร้างวัตถุสถานอยู่ในบ้านกกอกเนี่ยใครอนุมัติสร้าง นี่ทำประชาคมกับบ้านกกอกมีรายชื่อกี่คน เอามากางแล้วฟาดหน้าน้าแตหน่อยสิว่ามีกี่คน ฮะ กูถามเนี่ย สร้างพญานาคที่เอามาให้คนฟ้อนรำอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยสร้างหมดไปเท่าไหร่ ตอบมาสิตอบมาได้ยินบอกหูนะ อ่าสุตอบมาติล่ะ นี่คำถาม แต่หวังว่าโอ้ยคงไม่มีคำตอบให้หรอกเงียบกิ๊บ เออ ขากล่องมันตามแล้วข่อยสูงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ถามหน่อย พญานาคสร้างไปหมดเท่าไหร่ออกมาชี้แจงหน่อย เออ แล้วใครเป็นคนจัดซื้อจัดจ้างสร้างพญานาคนี้ขึ้นมามีกรรมการกี่คน มีกรรมการที่เซ็นอนุมัติสร้างพญานาคเนี่ยกี่คน เอามาที่ล่ะเออขันเอาแมนแมนเอาแมนแมนเอาแมนแมน ใช่ไหมล่ะเออ แล้วที่สำคัญ บอกว่าอย่างไร นี่พ่อพระเอกเขาบอกว่าอย่างไรโอ้ยพญานาคเนาะอ่าสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมานี่ก็โดยโดยเงินของ เอฟ ซี จะทุบไปผมก็ไม่เสียดายสักบาทเดียวฮะ จะทุบไปผมก็ไม่เสียดายสักบาทเลยเพราะอะไรเพราะเป็นเงินของ เอฟ ซี ไม่ใช่เงินของผมวาย นี่ผมบอกไม่เลย เอาความโปร่งใสเอามาให้ เอฟ ซี เขาสบายใจหน่อย ใช่ไหมล่ะเออนี่มันเป็นคำถามของคนเขาอยากรู้ แต่ที่สำคัญคืออะไร พอมีคนอื่นเขามาโน่นนั่นนี่มึงนี่หวงจะเป็นจะตายมีคนขับรถไปโน่นนั่นนี่โอจะเป็นจะตาย ถ้ามีคนอื่นไปทำไม่ดีไม่ชอบโน่นนั่นนี่ไปฟ้อนรำขับร้องที่ไม่เป็นทีมของตัวเอง ที่ไม่ใช่ฝ่ายของพ่อพระเอกเขาไม่ได้แม้แต่น้อย เอา เอฟ ซี ผมถามหน่อยถ้า เอฟ ซี อีกถ้าชาวบ้านอีกฝั่งนึงไปร้องรำทำเพลงเนี่ยผมถามหน่อยเถอะว่า นี่มันจะเกิดอะไรขึ้นผมถามหน่อย เออถ้าทีมงานฝั่งทางนี้ออกไปฟ้อนรำทำเพลงอยู่กับนี่ปู่ปาริจิตนี่นะ ผมถามหน่อยเถอะว่าฝั่งไอ้ไอ้ฝั่งทางนี้จะไปอกแตกตายหรือยังไง เออนี่ถ้ามีคนจ้างบอกว่านี่ถ้าไปฟ้อนรำอยู่ที่หน้าพญานาคนะคนละสามร้อยสามร้อยแต่ว่าเป็นคนของอีกฝั่งหนึ่งนะ ใช่ไหมล่ะ นี่พวกมึงจะไม่อกแตกตายกันเลยหรืออย่างไร เอ้าก็บอกเปล่าเปล่าว่านี่พญานาคนี่สร้างขึ้นมาเพราะเนี่ยเพื่อให้ชาวบ้านกกอกมีรายได้เป็นแลนด์มาร์คเออ แต่ผมมองดูแล้วน่ะ นี่มันเป็นการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายของคนบ้านกกอกกันนะคนที่ไปรำก็มีแต่คนนุ่นอยู่ฝั่งทางนู้นแหละไปรำเม่นบ่ล่ะเออ นี่เอาจริงๆ เรื่องนี้ไม่ไม่มีการชี้แจงหาเหวแต่อย่างใดนะ เออ ได้ยินแต่ว่าโอ้ยพญานาคนี่โอนมามี เอฟ ซี โอนมาล้านกว่าบาทล้านกว่าบาท ผมถามหน่อยเถอะว่าเอาล้านกว่าบาทนี่เอาไปทำอะไรบ้างล่ะ ฮะล้านกว่าบาทนี่เอาเงินไปสร้างพญานาคหนึ่งล้านกว่าบาทนี่เอาไปทำอะไรบ้างจ่ายให้ใคร ให้คนสร้างกี่บาทจ้างเขาเท่าไหร่ ถ้าบอกว่าทำประชาคม พ่อพระเอกกับนางเอกบอกว่าทำประชาคมกับชาวบ้านแต่ผมก็งงๆจะว่าเอามึงมาทำประชาคมตอนไหนวะฮะ ฮะ มึงมาทำมึงมาทำประชาคมตอนไหนอ่ะก็ช่างมันมึงบอกว่าทำประชาคมใช่ไหมล่ะผมถามตรงๆเลยว่าเอ้าแล้วจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย สร้างพญานาคขึ้นมาเนี่ยหมดงบไปเท่าไหร่ล่ะ แล้วจ้างคนมาทำพญานาคเนี่ยหมดไปเท่าไหร่จ้างไปเท่าไหร่แล้วเงินที่เหลือเหลือเท่าไหร่ แล้วใครเป็นกรรมการกี่คน กรรมการเนี่ยสร้างเนี่ยกี่คน เออ ใครเป็นกรรมการใครเป็นเหรัญญิกใครเป็นคนเก็บเงินเงินเข้าบัญชีใครอะไรทำไมไม่เอามาชี้แจงล่ะเอามาชี้แจงดิเออ หรือว่าเงินเขาเงินเข้าบัญชีมึงแล้วมึงก็เงียบกิ๊บ